Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ เป็นโชว์รูมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเลยพี่ๆขาบริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เลี้ยวซ้ายเข้ามา ใครมาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามทางลูกหมูได้เลยนะคะ เบอร์ทิ้งไว้ให้ด้านข้างแล้ว หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้นะคะ พารถเข้าใหม่มาให้ชมค่ะพี่ๆค่ะสำหรับใครอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ มาได้เลยนะคะทักหาลูกหมูก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกหมูเตรียมรถไว้ให้นะคะ หรือใครนะคะอยู่ต่างจังหวัดแต่อยากออกรถนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาที่บริษัทนะคะ ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อไปได้เลยนะคะพี่ๆลูกหมูรีวิวให้แบบละเอียดแน่นอนคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆไม่น้อยมากนะคะ กับรถปี 2022 เลยนะคะ รถคันนี้นะคะเหมาะกับใครบ้างนะคะ บอกเลยว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใช้ขนของได้เลยนะคะ หรือจะขับหล่อๆเท่ๆนะคะ ไปทำงานได้หมดเลยคันนี้นะคะ ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนนะคะ สวยครบคันแบบนี้นะคะ มีคันเดียวที่เพิ่งเข้ามาใหม่และเป็นรถปีใหม่ด้วย คันนี้เป็นรถปี 22 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 34,000 โลเท่านั้นนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ โตโยต้า รีโว่ 2.4 นะคะ Entry Z Edition รถปี 2022 เลขไมล์เพียง 34,000 โลนะคะ กับราคาพี่ๆให้ทายกันดีกว่านะ ให้ทายเลย คันนี้พี่ๆคิดว่าราคาเท่าไหร่ คันนี้ถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณ 70-80% เลย เอ้ยไม่ใช่ 40-50% เลยนะคะ พูดผิดนะคะ คันนี้ราคา 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 7,500 บาท โอ้โห ได้ตัว Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อไปใช้งานแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ใครจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือจะเอาไปขนของไปขายของไปค้าขายได้หมดเลยพี่ๆ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มจริงๆนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 บาทนะคะ กับราคา 399,000 เลขไมล์ 34,000 โลเท่านั้น สนใจโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ พี่ๆ ยิ่งเป็นพนักงานประจำนะคะ รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคมนะคะ ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโร พี่ๆข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ บอกเลยว่าอนุมัติไวภายในวันแน่นอนนะคะ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ พี่ๆไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เอาเอกสารมาคุยกัน มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโร เดี๋ยวลูกหมูช่วยดันให้แน่นอนนะคะ มาหาลูกหมูช่วยทุกคันดันทุกเคสไว้ใจได้เลยนะคะ รถของเราเนี่ยการันตีโครงสร้างให้เลยพี่ๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะ ที่ใครๆนะคะ ก็รู้จักเป็นอย่างดีเลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนแบบ multi-reflector แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวในตัวแล้วเรียบร้อยนะ แต่ว่ายังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ คันนี้นะ ตัวกระจกเนี่ยพี่ๆขามีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัวเป็นสีดำตัดกับตัวรถเลยด้ามจับก็เป็นสีดำโคตรเท่นะคะ ตัดกับตัวรถได้สวยงามจริงๆ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะพี่ๆโป่งคุมล้อเนี่ยแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะคะ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็ก5รูแบบนี้นะคะ คันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอดูปียางนิดนึง นะคะ พี่ๆขอดูปียางนิดนึง นะคะ คันนี้น่าจะยางปีประมาณ 22-23 แล้วนะคะ ดอกยางยังสวยอยู่เลยนะคันนี้นะคะ เบ้าโช้คนะพี่ๆเข้าไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะโช้คเดิมนะคะ จากโรงงานหัวน็อตด้านในไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถเกรด A ของจริงนะคะ รถที่เราคัดเข้ามาเนี่ยเป็นรถเกรด A การันตีโครงสร้างให้เลยพี่ๆสวยงามนะคะ มีคิ้วให้แล้วนะคะ มีคิ้วให้แล้ว สวยงามแบบนี้เลยนะคะ สวยครบครันออปชั่นมาเต็มแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดประตูให้ดูภายในกันดีกว่า นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดฝั่งนู้นด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลูกหมูขออนุญาต move ตัวไปถ่ายฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ คันนี้ 399,000 ย้ำกันอีกที ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 พี่ๆ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 นะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตมาคุยกันนะคะ ถ้ามีเครดิตเนี่ยได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ ดอกเบี้ยพิเศษสวยๆเลยพี่ๆ คุ้มๆนะคะคันนี้นะอ่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวแคปเตี้ยเนาะ อย่างแรกนะคะ ให้ดูโครงสร้างกันก่อนเลย โครงสร้างตัวประตูนะคะ แบบนี้เลยพี่ๆนะคะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขัน อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ลูกหมูก็มาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันเลย สภาพแรกรับนะคะ พี่ๆนะ ภายในเนี่ยพวกเบาะต่างๆนะคะ เดี๋ยวทำให้ใหม่ตึงๆเลยนะคะ แคบนั่งสบายนะคะ แคบนั่งสบายมากๆนะคะอ่ะไปดูภายในกันนะคะ คันนี้นะคะ ภายในสวยงามนะ รอเก็บงานทำความสะอาดสปาเบาะฆ่าเชื้อนิดหน่อยนะคะ สวยงามแน่นอน คันนี้มันไม่มีกล้องถอยให้ แต่มีจอทัชสกรีนให้ไม่เป็นไร เดี๋ยวลูกหมูแถมกล้องถอยให้โอเคไหมนะคะสำหรับคันนี้เลยนะพี่ๆแจ้งลูกหมูมาด้วยนะคะถ้าสนใจคันนี้บอกเลยลูกหมูบอกในคลิปนะว่าลูกหมูจะแถมกล้องถอยหลังให้กล้องหลังนะจะแถมกล้องหลังให้นะคะแจ้งลูกหมูมาได้เลยนะคะในช่องแชทนะคะเดี๋ยวลูกหมูจัดการให้สวยๆเลยพี่ๆค่ะคันนี้นะคะด้านหน้าเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะได้เป็นเบาะผ้า นะคะติดเบาะหนังไปซะแล้วได้เป็นเบาะหนังนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะเบาะเนี่ยยังสภาพดีๆอยู่เลยเดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดเอาไปปรับไปสปาไปฆ่าเชื้อก็สวยงามแล้วนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะคันนี้ภายในได้เป็นอะไรบ้างนะคะอ่ะขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆด้วยได้รับชมเสียงเครื่องมันก่อน ลั่นๆเลย นะคะคันนี้เนี่ยพี่ๆขาได้จอทัชสกรีนมาด้วยนะคันนี้เชื่อมต่อนะคะ FM AM Bluetooth ได้หมดเลยนะเดี๋ยวรอมันขึ้นสักครู่หนึ่งนะคะแอร์เนี่ยใช้งานง่ายๆหมุนเอาแอร์เย็นมากพี่ๆนะคะมีนี่เลยนะคะที่สำหรับที่ชาร์จแบตบนรถให้นะคะ12 โวลต์นะ2จุดแบบนี้คันนี้เนี่ยได้เป็นเกียร์ manual 6เกียร์นะเบรกมือนะคะใช้งานง่ายๆมีช่องวางแก้วให้นะคะอ่ะ นี่เลยนะคะเชื่อมต่อบลูทูธวิทยุนะคะ USB นะคะโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าชอบฟังเพลงบนรถนะคะชิลๆนะคะฟังสบายๆเวลาเดินทางคันนี้แนะนำเลยนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะลูกหมูก็แนะนำคันนี้เลยนี่เชื่อมต่อได้หมดเลยทุกอย่างเลยนะคะคันนี้เนี่ยพวงมาลัยได้เป็นหุ้มหนังเป็นพวงมาลัย power แล้วเรียบร้อยพวงมาลัยไม่หนักนะพี่ๆเลขไมล์นะคะ 34,778 โลนะคะกับราคา 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 บาทนะคะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคันนี้ช่วงล่างเขาทำมาให้ใหม่แล้วพี่ๆช่วงล่างขับนิ่มมากนะคะเวลาโดนลูกคลื่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่กระแทกปักๆเลยนะพี่ๆคันนี้นะคะช่วงล่างดีมากคันนี้แนะนำเลยนะคะเขาปรับช่วงล่างมาให้ใหม่แล้วนะคะอย่างที่ทราบกันนะคะช่วงล่างคันนี้เขาเอาตัว เอาช่วงล่างเอาพวกอะไหล่ของ 2.8 อ่ะมาใส่ใน 2.4 คันนี้แล้วเรียบร้อย พี่ๆคุ้มค่ามากกับราคา 399,000 นะคะสวยงามสมบูรณ์แบบเลยคันนี้นะคะเรามาดูล้อหลังกันบ้าง นะคะคันนี้นะคะเรามาดูที่คัสซีก่อนเลยคัสซีเนี่ยไม่มีรอยเบี้ยวเลยนะคะไม่บุบนะเป็นทรงนี้ตรงๆเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะโค้ดต่างๆเนี่ยยังอยู่เดิมๆไม่มีรอยตอกเลยนะคะพี่ๆสำหรับใครที่สนใจนะไม่มั่นใจว่าอาชีพที่ตัวเองทำอยู่นั้นนะคะสามารถออกรถได้ไหม ทักหาลูกหมูได้เลยนะคะอ่ะคันนี้นะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานโลโก้ทุกอย่างต่างๆ ยังอยู่ครบ คันนี้มันไม่มีกล้องถอยให้ เดี๋ยวลูกหมูแถมให้นะคะ ด้านล่างนะคะ มียางอะไหล่แหนบสองข้างเพลากลางทุกอย่างเดิมจากโรงงานทั้งหมดค่ะพี่ๆ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือจะไปไว้ค้าขายนะคะ หรือใครรับจ็อบเสริมเนาะหลังเลิกงานนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานผ่อนเพียง 7,500 บาทฟรีดาวน์ก็มาจัดคันนี้ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ อย่างแรกให้ดูฝากระโปรงก่อนเลย ฝากระโปรงต้องไม่มีร่องรอยใด ๆ เลยนะคะพี่ๆไม่มีรอยพ่นสีทับนะ เม็ดอาร์ตต่างๆ รูต่างๆ ทุกอย่างหัวนงหัวน็อตต้องเดิมแบบนี้คานเดิมเลยนะคะ คานเดิมจากโรงงานต้องเป็นทรงนี้นะ เท่านั้นนะพี่ๆดูได้เลย นะคะ ถ้าไม่ใช่คานเดิมหรือว่าโดนอะไรมาเนี่ย มันจะมีรอยพ่นสีทับนี่แผ่นเพจเดิมๆแบบนี้เลย นะคะ ตัวเครื่องนะคะคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 หรือ 2,900 เอ้ย 2,393 ซีซี 150 แรงม้า คันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยขับสนุกนะ ขับสนุกเลยเกียร์กระปุกนะคะ เรียกกันภาษาบ้านๆเลยว่าเกียร์กระปุกนะคะ พวกของเหลวต่างๆ ลูกหมูจัดการให้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้ถ้าเสื่อมเปลี่ยนให้ใหม่ โอเคไหม ของเหลวพวกน้ำมันเครื่องต่างๆ เดี๋ยวลูกหมูจัดการให้ใหม่หมดเลย พี่ๆขาไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คันนี้ดูแลให้อย่างดีเลยนะคะ คือเอาง่ายๆนะคะ เราไม่ได้แบบว่าเรารับรถมาสภาพนี้นะคะ สภาพดีอยู่แล้วนะคะ เราเอาไปเก็บงาน เก็บสีสปาเบาะฆ่าเชื้อ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ตรงไหนมีตำหนิเราแก้หมด เราขายรถแบบเก็บงานเก็บสภาพนะคะ ก่อนปล่อยรถให้ลูกค้าทางเรานะคะ มีทีม QC ตรวจเช็ครถมากกว่า 274 จุด พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าซื้อรถกับลูกหมูไปพี่ได้รถคุณภาพดีแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้การันตีให้เลยนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นลูกค้าลูกหมูนะ ติดต่อมาจากคลิปนี้นะคะ แจ้งได้เลยหรือแคปคลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะ แจ้งเลยนะคะว่าคลิปนี้ลูกหมูแถมประกันฉุกเฉินให้ 1 ปีมูลค่า 5,000 บาท พร้อมติดกล้องถอยให้ด้วยอีก 1 ตัวนะคะ ของแถมอะไรพี่อยากได้อะไรลองเสนอมานะคะ ลูกหมูแถมได้ลูกหมูแถมให้แน่นอนช่วยทุกคันดันทุกเคสไว้ใจลูกหมูได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากออกรถไว้ใช้งาน มีแผนใช้รถสิ้นเดือนนี้ต้นเดือนหน้านะคะทักหาลูกหมูได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน พี่ๆอยากได้รถไว นะ ก็ติดต่อมาไวๆนะคะ พี่ๆสมมติซื้อรถสิ้นเดือนนี้กว่าจะได้ผ่อนนู่นเลยพี่ธันวาโอเคไหมนะคะ กว่าจะได้ผ่อนรถอีกทีก็ประมาณธันวาพฤศจิกาเลย นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่างวด ไม่ต้องกังวลว่าออกไปแล้วเดือนหน้าต้องจ่ายค่างวดยังไม่ต้องพี่ๆนะคะ กว่าจะได้จ่ายทีนึงพฤศจิกาธันวานู้นเลยค่ะนะคะ เก็บเงินไว้พี่ๆขามาเอารถไปใช้งานดีกว่านะคะ ไปเอาเงินมาต่อเงินนะคะ เอารถไปใช้งาน เอารถไปค้าขายนะคะ ก็สะดวกสบายมากขึ้น หรือจะขับขี่ไปทำงานนะคะ ไว้ใช้ในครอบครัวก็คุ้มค่าเช่นเดียวกันนะคะ กับ Toyota Revo 2.4 Entry Z Edition รถปี 2022 เลขไมล์ 34,000 โลนะ 34,000 โล กับราคา 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 บาทสำหรับใครนะคะ ที่อยากปรึกษาว่าอาชีพที่ทำอยู่สามารถออกรถได้ไหม ทักหาลูกหมูหรือโทรหาลูกหมูได้เลย ทิ้งเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ